สวัสดีครับพบกับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube รีวิวอาหารคนเดินทางครับ ที่เจอตามร้านสะดวกซื้อพวกอาหารกระป๋องอะไรต่ออะไรนะครับมาฝากกันวันนี้ แปลกหน่อยปุ้มปุ้ยปกติจะต้อง สีเขาจะเป็นแบบ แดงขาวนะครับกระป๋อง หอยลายกระป๋องครับขึ้นชื่อมานาน อันนี้สีเขียวเพราะว่าเป็นหอยลายผัดขี้เมาครับตาปุ้มปุ้ย ราคาก็สูงเหมือนกันครับเดี๋ยวนี้ เล็กๆขนาดนี้27 บาทนะครับ ก็มาลองดูฟื้นความหลังว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆแล้วจะเป็นยังไงบ้างพริกขี้หนูพริกไทยดำนะครับมีกะเพราด้วย นะของบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลนะครับจากที่ตรังเดี๋ยวดูกันครับ เปิดออกมาแล้วครับน้ำหนักสุทธิ40 กรัมนะครับ40 กรัม หุงข้าวร้อนๆเอาไว้แล้วนะครับ มาชิมก่อนที่ แบบที่ไม่มี ข้าวนะครับ ขออีกทีครับ ไม่เผ็ดครับ แล้วก็มีเขียวๆนี่ คงจะเป็นพวกใบกะเพราอะไรเงี้ยเขาจะมีส่วนผมบอกว่ามีใบกะเพรามีพริกขี้หนูแล้วก็มี อะไรอ่ะ มีพริกไทยดำด้วยนิดหนึ่ง ครับ หมดละ พวกนี้ก็เป็นอาหาร ผมเรียกว่าเป็นอาหารเปลี่ยนบรรยากาศนะเพราะว่า มันจะเปลี่ยนรสชาตินะครับ หาอะไรแปลกๆมากิน คุณพร้อมข้าว อย่างแรกคือไม่เผ็ดนะ แต่มันจะมีเผ็ดตามขึ้นมานิดนึง เข้าใจกำลังสงสัยว่าไอ้ที่เผ็ดตามขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นพริกไทยนะ ที่มันมีแบบมีความรู้สึกว่ามันมีความร้อนขึ้นมานะแบบมันเผ็ดร้อนขึ้นมานิดนึงแต่ว่าพริกเนี่ย ความเผ็ดแบบพริกเนี่ยยังน้อยนะครับแล้วก็ กลิ่นใบกะเพราหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยมันไม่ได้ออกมาเต็ม เข้าใจว่ากะเพราก็คงใส่เนี่ยออกเขียวๆเลยแต่ว่า มันไปอมอยู่ในน้ำมันอยู่นะฮะ ถ้าเทียบกับรสเดิม ผมชอบรสเดิมมากกว่า อันเนี้ยชอบรสเดิมมากกว่า นี่มีอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นพวก พริกนะฮะก้านพริกหรืออะไรสักอย่างอ๋อไม่ใช่ครับตัวหอยแยกออกมา หอยก็เป็นขนาดเล็กครับประมาณ หอยลายของปุ้มปุ้ย ผมชอบรสหอยลายมากกว่า มีเผ็ดตามมาเรื่อยๆครับเป็นน่าจะเป็นตัวพริกไทย ที่เขาคงเอามาเพิ่มความเผ็ดเข้าไป แต่ว่า เผ็ดพริกเนี่ยยังน้อยนะครับ ยังไม่เป็น คือยังไม่ถึงกับเป็นผัดขี้เมา ผมไม่แน่ใจว่าทำเพื่อส่งออกด้วยหรือเปล่านะเพราะว่า ถ้าเป็นของ ส่งต่างชาติเนี่ยมันจะ รสชาติก็ต้อง drop ลงมาหน่อยนะครับเพราะหลายหลายอย่างของปุ้มปุ้ยนี่เขาส่งออกนะครับเพียงแต่ว่า เขาไม่ได้ โปรโมทในเมืองไทยนะฮะ ก็ เป็นหอย ลายที่ไม่เผ็ดมากนะครับแต่ว่ามีความเผ็ดร้อนของพริกไทยมากกว่าพริกสดนะฮะ มากกว่าพริกขี้หนู ใช้กินแบบ ปริมาณค่อนข้างน้อย40กรัมครับ ก็คงทานได้แค่คนเดียวแล้วก็ อาจต้องกินร่วมกับอย่างอื่นเช่นอย่างนี้แล้วก็มีไข่ดาวอีกฟองหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็กักตัวไวรัสก็หลายคนจะได้มีอะไรหลากหลายที่กินมากขึ้น เจอมาก็เอามารีวิวฝากกันนะครับ27 บาทครับผมนะครับ นะครับกระป๋องสีเขียวเปลี่ยนบรรยากาศได้ครับนะฮะ มาแก้นิดนึงครับหลังจากกินเสร็จไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันจะมีเผ็ดร้อนตามขึ้นมาติดอยู่กับที่ลิ้นนะฮะ ใช้เวลาพอสมควรนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเผ็ดเหมือนกันแต่ว่าความเผ็ดเนี่ยมันซ่อนอยู่แล้วก็ค่อยๆตามมานะครับเป็นแบบ after taste นะครับตามขึ้นมา เข้าใจว่าเป็นพริกไทยนะมันพริกไทยบวกกับพริกรวมกัน มันทำให้แบบเผ็ดตามขึ้นมาทีหลังคล้ายๆกับ การปรุงคั่วกลิ้งนะฮะอาหารใต้อะไรอย่างนี้ที่เป็นอาหารที่เผ็ดมากครับ เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ